صلاة الله وسلام على من أوحي القرآن. صلاة الله وسلام على من أوحي القرآن.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ขอความสันติสุขนะคะจงประสบแด่บรรดานักเรียนทุกคนค่ะ นักเรียนทุกคนเดี๋ยวครูถามนิดนึงสบายกันดีไหมคะ
สบายดีจ้ะ
โอเคจ้ะก็วันนี้นะคะเมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยครูได้สอนในเรื่อง ฐานเกิดของบรรดาอักษรนะอักษรภาษาอาหรับเนี่ยมีอยู่ทั้งหมดนะคะ28อักษรแล้วก็ใน28อักษรเนี่ยเขาได้แบ่งเป็นฐานเกิดเนี่ยได้5ฐานเกิดด้วยกันนะคะก็คือ1ลำคอ ลิ้นแล้วก็ริมฝีปาก แล้วก็โพรงจมูกแล้วก็โพรงปาก ทีนี้ ฐานเกิดทั้ง5เนี่ยเขาแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะประเภทที่1เนี่ย เขาเรียกว่าเป็นฐานเกิดที่แน่นอนนะมีอยู่3ฐานเกิดก็คือลำคอลิ้นแล้วก็ริมฝีปาก ส่วนฐานเกิดไม่แน่นอนเนี่ยมี2ฐานเกิดก็คือโพรงจมูกแล้วก็โพรงปาก ทีนี้ เราจะมาทบครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนในเรื่องฐานเกิดจากลำคอจบไปแล้วนะแต่ครูก็จะทวนให้ก่อน ลำคอของคนเราเนี่ย แบ่งออกเป็น3ส่วนนะก็คือส่วนลึกส่วนกลางแล้วก็ส่วนบน อักษรที่เกิดจากส่วนลึกของลำคอเนี่ยก็จะมีอยู่2อักษรก็คืออักษร ฮัมซะอะลิฟฮัมซะในที่นี้หมายถึงอะลิฟฮัมซะแล้วก็อักษรฮาใหญ่นะคะ ส่วนกลางก็มีอยู่2อักษรก็คืออาอินกับฮาเล็ก
ค่ะ
ใช่แล้วก็ส่วนบนก็คือเรนกับคอ
คอ
ทีนี้ วันนี้เราจะมาศึกษาในเรื่อง ฐานเกิดจากลิ้น นะ อักษรที่มีฐานเกิดจากลิ้นเนี่ยก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเรามารู้อย่างนี้ก่อนว่าลิ้นเนี่ยเขาแบ่งเป็น4ส่วนนะ เดี๋ยวนักเรียนบอกเฮ้ยอะไรวะลิ้นแบ่งเป็น4ส่วนมีด้วยเหรอลิ้นแบ่งเป็น4ส่วน1โคนลิ้น2 กลางลิ้น 3 ข้างลิ้นแล้วก็ 4 ปลายลิ้น อักษรที่เกิดจากปลายลิ้นอย่างเดียวเนี่ยมีทั้งหมด4กลุ่มที่เกิดจากปลายลิ้นอย่างเดียวนะ แต่ว่า อักษรที่เกิดจากลิ้นเนี่ย มีอยู่หมดเลยเนี่ย18อักษร แล้ว ใน18อักษรเนี่ยเขาจะแบ่งเป็นกลุ่มใหญ่ๆเนี่ยได้7กลุ่มด้วยกันนะแบ่งเป็นกลุ่ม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 เนี่ย ได้ทั้งหมด7กลุ่มนะเรามาดูกลุ่มที่1กลุ่มที่1เลยเนี่ย เขาเรียกว่าโคนลิ้น โคนลิ้นเนี่ย ถ้าเราเอาลิ้นเอาปลายลิ้นเนี่ยไล่ตั้งปลายนิ้วเราเนี่ยไล่ตั้งแต่ปลายลิ้นเรื่อยไปจนกระทั่งถึงโคนลิ้นน่ะนะ ถ้ามือเราไปโดนโคนลิ้นเมื่อไหร่นะรับรองถ้ารอยฮานกินอะไรไว้ก็รับรองไม่เหลือ มันออกมาเยือนแน่ๆนะหรือสมมติอานิซ่าเนี่ยกินกุ้งหวานไว้โอ้โหกินกุ้งต้มหวานไว้อย่างอร่อยเลยเต็มกระเพาะเลยเกิด ครูบอกว่าโคนลิ้นอยู่ตรงไหนลองเอานิ้วไล่ไปดูดิเกิดไปโดนโคนลิ้นปุ๊บโอ้โหไอ้กุ้งหวานที่กินนะไม่เหลือ เรียบร้อย โอเค รับรองไอ้กุ้งหวานที่กินไปนะมันออกมาเกลี้ยงเลยแหละ นะเพราะฉะนั้นโคนลิ้นเนี่ยจะอยู่ตรงนั้นแล้วอักษรที่เกิดจากโคนลิ้นเนี่ยมีทั้งหมด2อักษรก็คืออักษร ออฟ แล้วก็อักษรกราฟนะออฟกับกราฟ แต่ว่าออฟกับกราฟเนี่ย เขาเกิดที่เดียวกันก็จริงแต่ว่าลักษณะของทั้งสองอักษรเนี่ย จะไม่เหมือนกันนะถ้าอักษรกอฟเนี่ยเสียงจะแน่นส่วนกราฟเนี่ยเสียงจะพ่นลม เดี๋ยวเรามาลองฝึกอักษรกอฟกันก่อนทีละฝึกอักษรกอฟกันก่อนนะ กอฟเนี่ยถามว่าเราจะรู้ได้ไงล่ะว่าเราเนี่ยว่ากอฟเนี่ยเสียงแน่นหรือเสียงให้เราลองใส่สระ เดี๋ยวครูจะลองใส่สระให้ฟังนะ กอ กีกู กอนกินกุนกอกีกู อักกอ เดี๋ยวลองทีละคน
อัก
ต้องลองทีละคนเริ่มจากดาเนียก่อนค่ะ
อัก อัก
ก็
ก็
กี
กี้
ถ้ากี้เป็นตัวกราฟต้องให้เสียงนึงกี
กี้
กู
กู
กอน
กอน
กิน
จิน
กุน
กุน
กอ
กอ
กี
กี
กู
กู
อักกอ
อักกอ
อิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกี ม ลองสิ
اهدنا الصراط المستقيم.
โอเค ต่อไปอันนิสะ <coughs> ลองใส่สระตามครูก่อน ก
ก
กี
กี
กู
กู
กอน
กอน
กิน
กิน
กุน
กุน
กอ
กอ
กี
กี
กู
กู
อักก
อัก
อิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีม
اهدنا الصراط المستقيم.
โอเค ต่อไปรอยฮาน <coughs> รอยฮานยังอยู่ไหมคะ
อยู่จ้ะ
โอเค ก็
ก็
กี
กี
กู
กู
กอน
กอน
กิน
กิน
กุน
กุน
กอ
กอ
กี
กี
กู
กู
อักก
อักก
อิฮดินัสซิรอตัลมุสตะกีม
اهدنا الصراط المستقيم.
ต่อไป <coughs> ต่อไปกลุ่มอันนี้ เราเรียนกลุ่มแรกกันอยู่นะคะก็คือโคนลิ้นเราไปละหนึ่งอักษรเพราะว่าอักษรที่เกิดจากโคนลิ้นเนี่ยมีสองอักษรก็คืออักษรกอฟแล้วก็อักษรกาฟทีนี้อักษรกอฟเราฝึกไปแล้วต่อไปเรามาดูอักษรกาฟ อักษรกาฟเนี่ยเวลาออกเสียงเสียงจะพ่นลมจะมีเสียงอย่างนี้ กากาจะออกคล้ายๆตัว K ในภาษาอังกฤษนะกาในลองว่าซินักเรียนกา
กา
เห็นป่ะเสียงจะไม่เหมือนกอฟเลยเอาใหม่ ทีนี้อันนิซาบ้างออกเสียงตามฟังให้ดีนะครูจะออกเสียงฟังก่อน กากีกูกันกินกุนกากีกูอัก อักเนี่ยเสียงเป็นลักษณะนี้ อันนิซาออกเสียงตามครู กา
ค่ะ กา
กี
คี
ไม่ใช่กี้นะกี้ตัวกราฟนะกี้
กี กี
กู
กู
กัน
กัน
กิน
กิน
กุล
กุล
กา
กา
กี
กี
กู
กู
อัก
อัก
ลองดูนะสุเราะห์นี้ อัลัมนัชรอฮละกะศอดรัก ครูจะเอาตัวอะไรเนี่ยที่ครูให้อ่านนะเนี่ยครูจะเอาตัวอะไร
กัฟ
โอเคฟังใหม่ อัลัมนัชรอฮละกะศอดรักเริ่ม
อัลัมนัชรอฮละกะศอดรัก
โอเค รอยฮานเชิญค่ะ
กะ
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 กี้
กี
กู
กู
กัน
กัน
กิน
กิน
กุล
กุล
กา
กา
กี
กี
กู
กู
อัก
อัก
อัลัมนัชรอฮละกะศอดรัก
อัลัมนัชรอฮละกะศอดรัก
โอเค ต่อไปดาเนีย เปิดไมค์เลยค่ะ ดาเนีย กา
กา
กี
กี
กู
กู
กัน
กัน
กิน
กิน
<coughs> กุล
กุล
กา
กา
กี
กี
กู
กู
อัก
อัก
อัลัมนัชรอฮละกะศอดรัก
อัลัมนัชรอฮละกะศอดรัก
โอเค วันนี้ทีนี้เราสรุปก็คือว่า อักษรที่เกิดจากลิ้นกลุ่มแรกเนี่ยก็คือโคนลิ้นนะมีอยู่2อักษรก็คืออักษรกอฟแล้วก็อักษรกาฟนะคะ
ครับ
ต่อไป เรามาดูกลุ่มที่สอง กลุ่มที่สองเนี่ยเขาเรียกว่ากลางลิ้นนะกลางลิ้น แต่ถ้าถามว่าถ้าใช้กลางลิ้นอย่างเดียวโดยที่ไม่เอากลางลิ้นไปจรดกับอะไรเลยเนี่ยมันก็จะออกไม่ได้เพราะฉะนั้นกลางลิ้นจรดเพดานปากด้านบนนะคะมีอยู่3อักษรก็คือยีม เชนแล้วก็ยานะ ทีนี้เรามาดูอักษรยีม อักษรยีมเนี่ย เวลาออกเสียงนะคะให้ เอากลางลิ้นเนี่ยไปจรดกับเพดานปากด้านบนแล้วกดลิ้นด้วยถ้าไม่กดเดี๋ยวจะเป็นตัวยาเอากลางลิ้นไปแตะที่เพดานปากด้านบนนะแล้วก็กดลิ้นด้วย ฟังให้ดีนะครูจะอ่านตรงนี้ให้ฟังนะ ยา ยียูยันยินยุน ยายียู อัจ เห็นไหมนี่คือตัวยีมนะ ทีละคนเลย นะทีละคนเลย คนแรก เชิญดานเนียเลยจ้ะ
จ้ะ
ยา
จ้า
ยี
ยี
ยู
ยู
ยัน
ยัน
ยิน
ยิน
ยุน
ยุน
ยา เสียงไกลมากเลยดาเนีย ยี
ยี
ยู
ยู
อัจ
อาจ
ดาเนียหนูอยู่ใกล้ๆโทรศัพท์เลยได้ไหมคะเสียงหนูไกลมากเลยมันเบามากเลยอ่ะเหมือนหนูอยู่ไกลเลย วะวะญะดะกะอา อิลัน ฟะอักนา
ووجدك عائلا فأغنى.
โอเคเดี๋ยวครูจะส่งไปให้ฟังว่าเสียงเป็นยังไง อย่าหาว่าครูโม้ ต่อไป อันนิซาค่ะ
ค่ะ
ดู ย่า
ย่า
ย่าไม่ได้ต้องเน้นเอากลางลิ้นแตะเพดานแล้วต้องกดด้วยถ้าไม่กดจะเป็นตัวยาเอาใหม่ ย่า
ย่า ย่า
ยี่
ยี
ยู
ยู
ยัน
ยัน
ยิน
ยิน
ยุน
ยุน
ยา
ยา
ยี
ยี
ยู
ยู
อัจ
อัจ
วะวะญะดะกะอา อิลันฟะอักนา
วะวะญะดะกะอาอิลันฟะอักนา
โอเคปิดไมค์ค่ะ อ๋อรู้แล้วนกเสียงนกบ้านหนูนี่เอง
ค่ะ
ต่อไป เป็นธรรมชาติดี ต่อไปรอยฮาน
จะ
<coughs> ย่า ตัวยีมนะ
จะ
ยี่
ดี
ยู
จู
ยัน
ยัน
ยิน
จิน
ยุน
จุน
ยา
ยา
ยี
จี
ยู
จู
อัจ
อาจ
วะวะญะดะกะอา อิลัน ฟะอักนา
วะวะญะดะกะอา อิลันฟะอักนา
โอเคครูจะเอาตัวยีมนะตัวอื่นครูยังไม่นี่นะครูต้องการ ตัวยีมทีนี้ ต่อไปเรามาดูอีกอักษรหนึ่งที่อยู่ ที่เดียวกันก็คืออักษร เชนนะอักษรเชนอักษรเชนเนี่ยเวลาออกเสียงให้เอากลางลิ้นไปจรดที่เพดานปากเหมือนตัวยีมเลยแต่ลักษณะของเชนเนี่ยเราจะพ่นลมออกมานะเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ฟัง ทำไง เอากลางลิ้นไปจรดที่เพดานแล้วพ่นลมออกมา ชา ชีชู ชันชิน ชุนชา ชีชู อัชนะอย่างนี้ ทีนี้ เรามาลองทีละคน เริ่มครั้งนี้เริ่มที่อานิซาค่ะ
ค่ะ
อานิซาออกเสียงตามครูนะคะ ชา
ชา
ชี
ชี
ชู
ชู
ชัน
ชัน
ชิน
ชิน
ชุน
ชุน
ชา
ชา
ชี
ชี
ชู
ชู
อัช
อัช
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ได้ทั้งเชนทั้งยีมเลย
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
โอเคปิดไมค์เลยค่ะ ต่อไป อันนี้สั้นหนูปิดไมค์ด้วยต่อไปรอยฮานเชิญค่ะ
มาจ้ะ
โอเค ชา
ชา
ชี
ชี
ชู
ชู
ชัน
ชัน
ชิน
ชิน
ชุน
ชุน
ชา
ชา
ชี
ชี
ชู
ชู
อัช
อัช
โอเค أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
ต่อไปดาเนียค่ะ <coughs> ดาเนีย
จ้า
ชา
ชา
ชี
ชี
ชู
ชู
ชัน
ชัน
ชิน
ชิน
ชุน
ชุน
ชา
ชา
ชี
ชี
ชู
ชู
อัช
อัช
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
โอเค อันนี้ก็คือเป็นอักษรเชนนะคะ ต่อไปอักษรสุดท้ายที่เกิดจากกลางลิ้นก็คืออักษรยา แต่อักษรยาเนี่ยทุกคนออกได้อยู่แล้ว อันนี้ไม่เป็นไร ก็คือให้รู้ว่าเวลาออกเสียงเนี่ยก็คือให้เอากลางลิ้นไปจรดที่เพดานปาก แต่ไม่ต้องกดลิ้นเหมือนตัวยีมนะคะ เวลาออกเสียงก็คือยา ยี ยู ยัน ยิน ยุน ยา ยี ยู ออกเสียงลักษณะแบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องกดลิ้นเหมือนตัวยีม แต่ถ้าตัวยีมเนี่ยเราต้องกดลิ้นไปที่กลางเพดานปากด้านบนด้วยนะคะ ก็วันนี้นะสรุปก็คือวันนี้เราเรียนในเรื่องฐานเกิดจากลิ้นนะอักษรที่เกิดจากลิ้นเนี่ย มีอยู่ทั้งหมด 18 อักษร แล้วเขาก็แบ่งออกเป็น 7 กลุ่มนะ แต่เราเนี่ยเรียนไป 2 กลุ่ม ก็คือกลุ่มแรกก็คือโคนลิ้นนะมี 2 อักษรก็คือกอฟกับกาฟ กลุ่มที่ 2 กลางลิ้นมี 3 อักษร ยีม เชน ยา อินชาอัลลอฮ์ในครั้งหน้าเราจะมาต่อกันในกลุ่มต่อๆไปนะคะ ฝากนักเรียนทุกคนไปฝึกไป ดูด้วยนะแล้วก็ครูครั้งหน้าครูจะถามแต่ในวันพรุ่งนี้เนี่ยเราจะเรียนเกี่ยวกับการอ่านนะคะในวันพรุ่งนี้เราก็จะเรียนกัน ในสุเราะห์อัลอาลักพรุ่งนี้นักเรียนไม่ต้องเตรียมสมุดตัจวิดนะพรุ่งนี้นักเรียนเตรียมอัลกุรอานนะคะเราจะเรียนในสุเราะห์อัลอาลักกันต่อก็คืออิกเราะห์นะคะก็สำหรับวันนี้ครูก็ขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอให้อัลลอฮ์เนี่ยได้โปรดประทานสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงให้กับ
ค่ะ จ้ะ จ้ะ
บรรดานักเรียนทุกคนนะคะแล้วก็ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดคุ้มครองนักเรียนทุกคนด้วยให้พ้นจากโรคโควิด -19 แล้วก็อีกหลายๆโรคด้วยนะคะ เพื่อที่เรานั้นจะได้
อามีจ้ะ
ใช้ร่างกายของเราเนี่ยทำอามัลอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อย่างสมบูรณ์แล้วก็ครูก็ขอให้พวกเราเนี่ยได้พบกับเดือนอันทรงเกียรติที่จะมาถึงไม่กี่วันนี้ก็คือเดือนรอมฎอนนะคะขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดตอบรับดุอาของพวกเธอทุกคนด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาอ่านดุอาปิดประชุมพร้อมกันค่ะซุบฮานะกัลลอฮุมมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดุอัลลาอิลาฮะอิลลาอันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยก
จ้า
วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
صلاة الله وسلام على من أوحي القرآن. صلاة الله وسلام على من أوحي القرآن.